เดี๋ยวเดี๋ยวเราจีหยอดยุค ตอนตอนอยู่โรงเรียนเนาะชอบหยอด หยอดหยอดหยอดได้ทีละสองสามบาทเพราะว่าได้ตังค์ไม่แค่นั้น นี่
นานๆผ่าน
โอ้
ชุดชุดละสิบ
อ๋อชุดละสิบ
เอาไม่มีหยอดเหรอ
ไม่มีหยอด
อ๋อไม่มีหยอดใช่ไหมครับ
ถ้ามีกีฬาถ้าถ้ามีกีฬามีตู้หยอดไปด้วย
อ๋อ
นี่ไม่มีกีฬาวิ่งขายเป็นชุด
เสียดายเนาะแกไม่ได้แกเอาออกไง
โอ้เนาะ
อ่าเพราะว่า
เสียดาย
จะได้
วัยรุ่นวัยรุ่นยุคนี้แบบเขาเรียกเขาใจร้อนไง <laughs> อ๋อ
เออใช่ใช่ โอ้ใช่ เห็นเขาลงด้วยเขาลงด้วย
โอเคครับ อ๋อปกติมีใช่ไหม
ปกติมี
แต่ว่าไม่ได้เอามา
ถ้ามีกีฬานี่เอามา ไม่มีกีฬาก็เลยไม่ได้เอามาวิ่งขายเป็นชุด
อ๋อ เสียดายเนาะไม่ได้แบบ
ไม่เป็นไรอุดหนุนแก
เออนานๆเห็นเนาะ
นะ ไม่ว่าหนึ่งบาทจะได้สักยี่สิบชุดไง
ใช่
ไม่ <laughs> เป็นไรครับเดี๋ยวผมอุดหนุน
ครับ
เอาเอากี่ชุดดีชุดละสิบบาท
ชุดครับ
ร้องร้องเลย
เออซื้อไปฝากเป็นของฝาก
สามชุดเหรอ สามชุดเนาะ
สามชุด
เอาสามชุดครับสามสิบบาท
ครับ
เสียดายอ่ะ
จะได้เนาะ
เออผมทำคอนเทนต์ด้วยไง
เออใช่ใช่ใช่
สาม
นึกถึงอดีตเนาะ
ใช่ครับ
แต่ก่อน
จริงๆครับผมเห็นเหมือนไปขายอยู่อยู่ชุมชนไหมครับ
โอ้ขายขายอยู่ชุมชน
อ๋อ
ประจำครับ
ขายอยู่ชุมชน
ขายอยู่ชุมชน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอ
แล้ว ไม่แต่ไม่มีเอาต้องวันไหนเอาที่หยอดอะไม่มี
ถ้ามีกีฬาเอามา
กีฬาเหรอ
<laughs> กีฬา
ผมต้องรอกีฬาเหรอ
ครับ
ต้องรอต้องรอกีฬา
<laughs> กีฬา
เย้ ได้อะไรเราก็ได้เป็นชุดครับ
ครับ
อันเล็กๆจิ๋ว
อร่อย อร่อยเหมือนเดิมอ่าปกติไอ้ตามตลาดเนาะมันจะเป็นแผ่นใหญ่เลยไงแต่นี่จะเป็นแผ่นแบบพอดีอ่าพอดีคำ
ๆน่ารักน่ารักตะมุตะมิ
เดี๋ยวแกบอกว่าเวลาอ่ากีฬาสีกีฬาสี
ครับ
อ่าชุมชนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ก็คือที่เอาที่หยอดมา
ไม่
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องรอกีฬาสีก่อน
อยากหมุนย้อนวัย
เอออยากหมุนย้อนไป อยากแบบ
วิ่งส่งเขาด้วยตอนนี้วิ่งส่งเขาตามหมู่บ้าน
อ๋อ
ตามร้านร้านผ้าร้านอะไรนะครับเขาสิบสี่
ครับ จริงๆแกมีแกเอาออกเฉยๆ
ครับครับ
เดี๋ยวรอแต่ไม่เป็นไรครับก็อร่อยเหมือนเดิมหวานเจี๊ยบ